ผมก็ได้ดูอยู่ว่ามวยรอบปูนเสือก็ยุคนี้ก็ถือว่าเด็กๆทั้งนั้นขึ้นมาก็ถือว่าใช้ได้ทุกคน
คู่อยู่แบบว่าเอาตัวที่แบบว่าตัวเต็งเจอกันหน่อยแล้วให้เจอกับตัวที่แบบม้ามืดหน่อย
สนุกแน่นอนแหละ
ชอบความแข็งแรงที่ภูมิใจไทยตัวเต็งเลยตัวเต็งเลยตัวเต็งเลยผมว่าตัวนี้คือแบบนอกในคือเขาก็เก่งมากต้องดูว่าฟ้าจะเปิดให้เขาเปล่าในรอบสี่คนท้ายเนี่ยถ้าฟ้าเปิดให้เขาเขาเต็งหนึ่งครับผม
ผมว่าอันนี้อาวุธหนักมากครับ แต่คนหนึ่งก็ฝีมือนะครับน้องฉลามดำก็ฝีมือ แต่รูปร่างก็ภูมิใจไทยใหญ่กว่าเรียนอยู่เอาผมก็ยังไปทางภูมิใจไทยนะครับผมอย่าโกรธผมนะครับคนไหนที่ชอบฉลามดำนะครับ
สนุกแน่นอนภูมิใจไทยเนี่ย เพราะว่าร่างกายดีมาก มันมีเวทน้ำหนักตัวแปรด้วยครับถ้าเปรียบเทียบกันก็คือฉลามดำมันมวยฝีมือเขาออกรถเร็วแล้วก็ภูมิใจไทยมีลูกหนักหน่วง
ครับ
ก็ต้องวัดกันนะครับ
สูสีครับ แต่ว่าผมชอบมวยฝีมือครับ จังหวะฝีมือความมองถ้าเรทภูมิใจไทยเป็นต่อนี่อยากให้เข้าฉลามดำไปก่อน ต้นนี้ไปก่อนแน่นอนครับ3 ยกนี้ต้องกลับมาเสมอหรือไม่ก็ฉลามดำต้องเป็นต่อแน่นอนครับ
ผมก็ต้องอยู่ภูมิใจไทยครับคนสุรินทร์ด้วยครับผม
เชียร์มวยใต้ครับฉลามดำครับคิวฝีมือดี
ถ้าเกิดผมชอบเนี่ยผมชอบฉลามดำมากกว่าครับ
ฉลามดำครับ
ผมชอบ ผมเป็นมวยฝีมือผมก็ชอบมวยฝีมือฉลามดำครับ
ผมมองภูมิใจไทยครับ
เวทได้ใหญ่กว่าครับ
ภูมิใจไทยครับ น้ำหนัก
ภูมิใจไทย คิดว่าอยากให้เจอรอบชิงนะครับ
ผมว่าฉลามดำนี่เขามีอาวุธครบเครื่องฝีมือ
สมองมวยดีกว่า
ใช่ครับ
ความแข็งแรงแล้วก็อาวุธหลากหลาย ผมว่าเพชรสังวาลดีกว่า มีหมัดมีอะไรคอยรบกวนอะไรเนี้ยวุฒิกรก็มีฝีมือมีเข่าอะไรเนี้ย
ผมมวยตัวนี้ครับถ้าไม่กลัวนะครับผมชอบในฝีมือเขาทุก แต่ถ้าเขาโดนหนักๆอยากให้เขาทนหน่อย
วุฒิกรนะ
วุฒิกรผมชอบอาวุธเขา
ชอบเพชรสังวาลที่ดูวุฒิกรก็ ดูก็
ยังไม่สุด
ยังไม่สุดเพราะว่าคู่ต่อสู้เขาหนีเยอะเกินไปหน่อย
แล้วก็เพชรสังวาลเนี่ยเขาไม่ได้ดุเหมือนเมื่อก่อน
ใช่ไม่ดุเหมือนเมื่อก่อนวันนั้นถ้าเจ้ากอดเต่ามีซ้ายแรงๆสัก3-4 ทีก็มีโอกาสชนะได้ใช่
ครับผม
ต้องไปวัดกันตอนนี้มันวัดกันที่สภาพร่างกายแล้วก็น้ำหนักเองครับ
ครับผม
ก็เชียร์วุฒิกรครับ
ถ้าเพชรสังวานน้ำหนักไม่มีปัญหา ถ้าขยับไป116 ปอนด์นี่ชอบเพชรสังวานครับ
ผมชอบเพชรสังวานครับก็ตัวใหญ่ครับไฟนี้ก็เพิ่มน้ำหนักขึ้นมา น่าจะได้เปรียบครับ
ผมชอบเพชรสังวานมากกว่าครับก็ในสไตล์การชกสไตล์คล้ายๆผมครับผมดูแล้วน่าจะเป็น เขาครับ
ก็เพชรสังวานครับ ก็เพชรสังวานครับ
เพชรสังวานครับ
ชอบเพชรสังวานครับ
เพชรสังวานนะครับใหญ่ได้ใหญ่
คู่ชิงผมมองถ้าไม่พลิกล็อกก็น่าจะเป็นเพชรสังวานกับภูมิใจไทย ถ้าเป็นแชมป์ก็ภูมิใจไทยครับเพราะผมดูว่านอกในเขาเก่งเขาแล้วก็เขาแข็งแรงร่างกายเขาดี
ผมว่าภูมิใจไทยครับ
ถ้าฉลามดำได้เข้าไปก็น่าจะฉลามดำแน่นอน
ในความที่ของคู่ชิงเนี่ยมันต้องเป็นฉลามดำ กับภูมิใจไทย แต่เนี้ยเขามาเจอกันแล้วมาเจอกันก่อนแล้วเนี่ย เกมมันต้องสนุกอะถ้าใครผ่านไปเนี่ย
โอกาสถึงแชมป์
ฉลามดำมีโอกาสถึงแชมป์ได้
เชียร์ภูมิใจไทยอยู่แล้วครับผมในใจครับ
ฉลามดำครับ
ชอบฉลามดำครับ
เพชรสังวานที่ผมชอบครับ
ผมมองว่าภูมิใจไทยครับ
ก็น่าจะเป็นฉลามดำครับเพราะเชียร์มวยใต้ครับ
คู่ขี้สูสีเล่นถ่ายไปสอนฉลามดำผมคิดว่าต้องให้ฉลามดำครับ
แต่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดถ้าเบียดไปผมว่าสมองมวยฉลามดำพี่
ผมว่าภูมิใจไทยครับ
ภูมิใจไทยครับ ครับก็ฝากน้องๆรอบสี่คนสุดท้ายนะครับ ก็ขอให้ตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด พอถึงได้จุดนั้นแล้วได้แชมป์มาแล้วเราจะรู้ถึงความภาคภูมิใจของเราว่าเราทำมาถึงได้จุดหนึ่งแล้วครับ